สัตว์ประหลาดเหล่านี้ถูกสังหารโดยแรงกดดันของคนเพียงคนเดียวเท่านั้น หรือว่าคนผู้นั้นจะมีการบ่มเพาะพลังระดับราชันยุทธอย่างนั้นเหรอ สถานที่แห่งนี้ชักจะเริ่มสนุกเข้าไปทุกทีแล้ว ฉู่เฟิงดูโครงกระดูกของสัตว์ประหลาดสองตัวนั้นสิ โครงกระดูกมนุษย์ที่โปร่งแสงเหมือนหยกชั้นดีนั้นเป็นผู้เยี่ยมยุทธระดับสภาวะห้วงพลังราชันยุทธ เออสวรรค์จริงๆด้วยเขาคือผู้เยี่ยมยุทธระดับพลังราชันยุทธ ฮ่ามันคือระดับห้วงพลังราชันยุทธเป็นเพียงแค่โครงกระดูกที่ถูกดูดขุมพลังไปจนหมดสิ้นแล้ว แต่มันเป็นไปได้ยังไงที่ยังมีขุมพลังของราชันยุทธกำลังดำรงอยู่เช่นนี้ ระดับพลังราชันยุทธมีความแข็งแกร่งที่เหนือจินตนาการมาก เจ้าไม่อาจจะเข้าไปใกล้คนผู้นั้นได้หรอก เออสวรรค์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระดับราชันยุทธจะถูกสังหารภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ดูจากโครงกระดูกเขาคงตายตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เท่าที่ข้าได้ลองวิเคราะห์ ไม่น่าจะใช่ผู้สร้างหอคอยอสุราแห่งนี้ขึ้นมา ตันตันจะรู้เกี่ยวกับยุคสมัยโบราณหรือไม่ ข้ารู้เพียงแค่บางส่วนกระทั่งผู้คนในตอนนั้นก็ได้ตายไปจนหมดสิ้น มันเป็นเพียงแค่อดีตไปแล้ว ผู้เยี่ยมยุทธสมัยโบราณการที่พวกเขาอยู่รอดมาได้นานนับพันปีอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขามีพลังพิเศษบางอย่าง อย่างเช่นเทพสตรีเพียวเมียว เฮ้อ ข้าเองก็ยังไม่แน่ใจ แต่การที่พวกเขาอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเขาคงน่าเกรงขามมาก เจ้ารีบสำรวจต่อเถอะ ข้ามีลางสังหรณ์ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่ทรงพลังนี้ เอิมก็ได้ เออนี่มันอะไรกัน นั่นคือจุดสิ้นสุดของหอคอยอสุรา มันจะต้องมีสมบัติล้ำค่าที่อยู่ภายในราชวังแห่งนี้ไม่ผิดแน่ จักรพรรดิล้างผลาญ อะไรคือหนทางในการฝึกยุทธ ข้าสังหารมนุษย์และสัตว์ประหลาดยักษ์นั่นเพียงลำพัง ไม่ว่าผู้ใดคือผู้ปกครองพิภพหรือสวรรค์ ข้าสามารถสังหารล้างผลาญได้ทั้งสิ้น จักรพรรดิล้างผลาญอย่างนั้นเหรอ นี่คงจะเป็นผู้ปกครองพระราชวังนี้สินะ เอิมฉู่เฟิงเราเข้าไปกันเถอะ ก็ได้ตกลง